สวัสดีครับ พบกับ Storm Gadget Channel รายการแนะนำสินค้า IT ที่จะมาส่งตรงถึงบ้านคุณ สินค้าที่เราจะแนะนำในวันนี้ก็เป็นสินค้าที่เราทุกคนได้ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ อยากรู้ว่าเป็นสินค้าชนิดอะไรไปติดตามดูได้เลยครับ สินค้าจาก www.stormgadget.com วันนี้ที่เราจะนำก็เป็นสินค้าที่เราใช้ในทุกๆวันอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นในหมวดของ Gadget แล้วก็หมวดย่อลงมาก็คือหมวดของ charger นะครับ อุปกรณ์พวกชาร์จโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตนะครับ สินค้าในหมวดนี้ของเราก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายตัวนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากแบรนด์ของ Avantree นะครับ แล้วก็ตัวที่แนะนำเลยก็คือ AVT 915 นะครับ เป็น station คุณสมบัติของมันเด่นๆเลยก็คือเป็น station นะครับ สามารถที่จะวางอุปกรณ์ได้หลายตัว แล้วก็สามารถที่จะชาร์จได้พร้อมกันได้หลายตัวนะครับ แล้วก็การันตีด้วยรางวัล Red Dot Design Award Winner 2014 นะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถชาร์จได้เร็ว แล้วก็ safe มากเลยครับ ก็คือความปลอดภัยนี้ไม่ต้องห่วง แล้วก็สามารถใช้ได้กับอุปกรณ์ทุกๆตัวเลย การจัดการสายอะไรก็เป็นระเบียบเรียบร้อย กำลังไฟโดยรวมก็อยู่ที่ 4.5 แอมป์นะครับ ตัวนี้คือ output รวม แล้วก็ 22.5 วัตต์นะครับ ถือว่าเป็นชาร์จได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็การจัดการสายที่บอกไปก็คือทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อย มีช่องวางอุปกรณ์ได้หลากหลายตัวนะครับ มีพอร์ต USB นะครับ USB 1 ถึง USB 3 นี้ก็สามารถที่จะ support พวก iPad iPhone iPod HTC Samsung แล้วก็พวกอุปกรณ์ Android รุ่นใหม่ๆได้หมดเลย แล้วก็ที่จะมีเพิ่มก็คือเป็น Smart Port นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถที่จะใช้กับพวกอุปกรณ์รุ่นเก่า ASUS Tablet หรือว่าจะเป็น Samsung Tablet ที่เป็นรุ่นก่อนหน้านะครับ ตัวนี้ก็ยังรองรับ สามารถที่จะเปลี่ยนจุกซิลิโคนได้เองด้วยนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะเล่นสีสันได้เลย แพ็กเกจนี้ก็จะแถมมานะครับ ภายในกล่องด้วย สามารถที่จะเปลี่ยนสีพื้นนะครับ ตอนนี้มีอยู่ด้วยกัน2สีก็คือตัวโทนดำแล้วก็โทนเขียว ถือว่าเป็นสินค้าที่น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็เหมาะกับชีวิตประจำวันของเรานะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ก็แต่ละคนก็มีอุปกรณ์ด้วยกันไม่ใช่แค่มือถือเครื่องเดียวแล้วนะครับ จะมี iPad iPhone Samsung Tablet ไม่ต่ำกว่า 4-5 เครื่องแล้วครับ ตัวนี้ก็สบายแล้วนะครับ ถือว่าเป็นสินค้าที่น่าสนใจมาก และตอนนี้สินค้า avantree 915 Charger Station นะครับ ก็อยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะประกอบไปด้วยโลโก้นะครับของ PS Computer แล้วก็เบอร์สายด่วนฮอตไลน์นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นการันตี แกะกล่องก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเค ประกอบด้วยตัวสินค้า เป็น station นะครับแท่นชาร์จ สาย AC สำหรับเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็ภายในกล่องก็จะให้สายชาร์จมาทั้งหมด2อุปกรณ์ด้วยกัน แล้วก็จะเป็น ซิลิโคนนะครับสำหรับเปลี่ยนสี นะครับเดี๋ยวตอนท้ายรายการจะลองเปลี่ยนสีให้ดู แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีแผงนะครับผม สีพื้นได้เหมือนกันนะครับสีมาตรฐานก็จะสีดำอันนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวได้เหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นคู่มือการใช้งานคร่าวๆนะครับการพันสายการเก็บสายอะไรต่างๆ ก็ มาดูข้างในก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ใช้คาตีนตุ๊กแกนะครับสำหรับติดอุปกรณ์สายต่างๆนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็จะมี พอร์ตนะครับ USB 1 USB 2 USB 3 แล้วก็เป็น Smart Port USB 1 USB 2 ก็สามารถพวกอุปกรณ์ ปัจจุบันนะครับที่เป็นแท็บเล็ตอะไรต่างๆใช้ได้หมดเลยนะครับเป็นมาตรฐาน ไฟกำลังไฟก็อยู่ที่ประมาณ 2.1 แอมป์ แล้วก็ สำหรับอุปกรณ์รุ่นเก่าที่ต้องใช้ไฟเยอะหน่อยก็จะมีรองรับเหมือนกันก็คือพวก USB 3 แล้วก็เป็น Smart Port นะครับ โอเค มาลองใช้งานกันก่อนเลยนะครับ แกะสายออกมาก่อน เสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ สายชาร์จนะครับ อันนี้คือที่ตัวอุปกรณ์แถมมาให้เราสามารถที่จะใช้สายชาร์จตัวพวกมือถืออะไรของเราได้โดยตรงเหมือนกันนะครับผม เพราะบางทีอาจจะพอร์ตอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นของ iPhone iPad อะไรก็สามารถที่จะใช้ของตัวอุปกรณ์มาได้เลยนะครับแล้วก็มาเสียบกับพอร์ต USB อันนี้ผมมีอุปกรณ์ที่จะมาทดลองใช้นะครับ โอเคก็เป็น โนเกียแล้วครับแล้วก็เป็น Android ทั่วไป2เครื่องนะครับ เก็บสายนิดนึง จะทดลองใช้สัก2อุปกรณ์นะครับ อันนี้ผมจะทดลองใช้ที่เป็น USB 1 แล้วก็ USB 3 ไปเลยนะครับ จะได้เห็นว่าความแตกต่างเป็นยังไง ใช้ได้ทั้งคู่หรือไม่นะครับ โอเคครับ ชาร์จได้ปกติเลยนะครับ อันนี้คือที่อุปกรณ์ตัวนี้ผมต่อใช้กับตัว USB 3 นะครับ ซึ่งให้กำลังไฟที่ 2.4 แอมป์ จะเยอะกว่าที่กำลังไฟของตัว USB 1 USB 2 นะครับ ที่จะให้ไฟ ประมาณ 2.1 แอมป์นะครับ ก็จะชาร์จได้เร็วขึ้น ชาร์จได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมลองแค่2อุปกรณ์นะครับ จริงแล้วสามารถที่จะชาร์จได้พร้อมกันถึง4อุปกรณ์ แล้วก็แท่นวางตรงนี้นะครับ station ตรงนี้สามารถที่จะวางพวกแท็บเล็ต iPad iPhone อะไรได้หมดเลยนะครับ ที่เป็นขนาดใหญ่ขึ้น ก็ทำให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม โอเค นี้จะมาลองเล่นเกี่ยวกับพวกเล่นสีสันอะไรดูนะครับ ลองเปลี่ยนจิ๊กซอว์ตัว ซิลิโคนดู ถอดได้ง่ายเลยนะครับตัวนี้ ถ้าเราชอบสีดั้งเดิมอยู่ก็ตามสไตล์ใครนะครับผมว่าชอบแบบแนวไหน อันนี้ก็อาจจะแนวดู เข้มๆนะครับ ก็สวยงามเป็นอีกแบบ แต่เกิดโอเคโทนเขียวเข้ามาก็จะได้แนว สีสันสดใสขึ้นมานะครับ อันนี้ผมจะลองเปลี่ยนทั้งโทนเลยแล้วกัน จุกซิลิโคนนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับ เพราะว่าจะช่วยไม่ให้อุปกรณ์ของเราเป็นรอยนะครับ เพราะถ้าวางตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ทั่วไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่มีจุกซิลิโคน รับรองว่าเป็นรอยแน่นอนนะครับ ตัวนี้ สบายใจได้ นุ่มนะครับผมที่จะไม่ทำให้อุปกรณ์ของเราเป็นริ้วรอย จะลองเปลี่ยนแผนนะครับ โอเค ลองใส่จุกซิลิโคนดูนะครับ หรือว่าจะลองคลาสสีก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าจินตนาการใคร ชอบแนวไหนแบบไหนนะครับ หรือว่าจะลองแนว เขียวล้วนเลยก็ได้นะครับ เป็นไงบ้างครับ ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะครับ อุปกรณ์ พวกแท็บเล็ตมือถืออะไรต่างๆ แต่ละคนเนี่ยก็รับรองว่าไม่ใช่แค่เครื่องเดียวแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ สินค้าที่เราแนะนำในวันนี้ avantree 915 นะครับ Charger Station คิดว่าคงจะถูกใจเพื่อนๆ หลายๆคน แล้วก็สามารถที่จะติดตามสินค้าชนิดอื่นๆนะครับ ได้ที่ www.stormgadget.com นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ